ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียน
คุณลุงไปส่งคุณป้าด้วยไหมครับ
ไป
อ่ะแล้วคุณลุงไปยังไงฮะ
เอารถมอไซค์ไป
คุณลุงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งด้วย
อ่าค่อยค่อยๆไป
ค่อยๆไป
ล้มมั่งลุกมั่ง
ขาของคุณลุงไม่ค่อยแข็งแรง
<laughs> ลุงไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าจะเลี้ยวอย่างนี้เขาก็ต้องระวัง
ไปกันสองคนเนี่ยลุงป้าเนี่ยขี่ไปหน้าปากซอยแล้วล้ม
ล้ม
วันนั้นก็คือไม่ได้ไปขายเลย
ไป
ก็ไป
ล้มตรงหน้าบ้านนี่ก็ไป ไปแต่ไม่ดูแผล
แล้วไม่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลก่อนถูกไหมฮะ
ไม่ไป
ไปเพื่อที่จะไปขายของเพื่อให้ได้ตังค์มาก่อน
อ่า
คุณลุงคุณป้าได้รายได้หลักจากการที่ไปขายรองเท้าที่ตลาดนัดถูกไหมครับ
จ้ะ
มีผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาสนใจหรือคนอื่นๆเขาสนใจอยากจะสั่งรองเท้าเพื่อที่เขาจะไปขายต่อเนี่ยคุณลุงป้าสามารถขายได้ด้วยไหมฮะ
ขายจ้ะ ทำได้
สั่งมาเหอะ
สั่งมาเถอะ
ทำให้แต่อาจจะช้านิดนึง
ตาทำให้
คือคือสั่งมาได้แต่
ทำให้
จ้ะ
ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่า
อ่า
อ่า
เป็น handmade เนาะ
มันอยู่อยู่ที่จำนวนน่ะว่าสักอาทิตย์หนึ่งสองร้อยคู่เนี่ยคงคงได้ยี่สิบ
จ้ะ
นั่นเท่ากับว่า
คู่สามสิบคู่ก็ได้ทำให้ได้หมดอ่ะ
เท่ากับว่าถ้าใครสนใจอยากจะสั่งรองเท้ากับคุณลุงคุณป้าก็สั่งกันเข้ามาได้
ครับ
คุณลุงคุณป้าก็ทำให้ผมเห็นว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นนักสู้ที่แท้จริง ถึงแม้ว่าจะล้มสักกี่ครั้งในชีวิตตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งที่ล้มลุกขึ้นสู้ตลอดนะครับทำให้ผมเห็นว่าการที่จับมือกันแล้วก็สู้ไปด้วยกันทำให้เรามีแรงที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไป ถ้าเราใจสู้ ปลายทางข้างหน้าจะเห็นแสงสว่างอย่างแน่นอน ผมและทีมงานและทางรายการจะเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงคุณป้านะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นชัดสำหรับคุณลุงคุณป้านะครับ ถ้าเรามีสามสิ่งนี้เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบาย ความพอดี พอประมาณ และพอเพียงครับ และที่สำคัญที่สุดครับ อย่าเป็นหนี้ครับ และสำหรับคนที่เป็นนักสู้แบบนี้ ทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินสนับสนุนให้ หนึ่งหมื่น บาทเลยครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
ตอนนี้ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้ว คุณลุงคุณป้าจะเอาไปทำอะไรครับ
ปลดหนี้กันครับจ่ายค่าห้องครับ
ปลดหนี้แล้วก็จ่ายค่าห้องนะครับ สุดท้ายพอเราไม่มีหนี้แค่อยู่อย่างพอเพียง เราก็จะมีความสุขแล้ว และสำหรับใครนะครับ อยากจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนคุณลุงคุณป้า สามารถส่งการช่วยเหลือมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หรือใครสนใจอยากจะสั่งรองเท้าของคุณลุงคุณป้า สามารถสั่งเข้ามาได้ที่เบอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ใครจะซื้อไปบริจาค หรือนำไปขายเอง หรือไปฝากลูกๆหลานๆของท่านก็ได้นะครับ สามารถสั่งมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยครับ เรื่องอดีตที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันสอนอะไรคุณลุงคุณป้าบ้างครับ
ความเอาพอแบบพอเพียง จะอยู่สบาย ถ้าไม่พอเพียงมันก็จะเป็นเหมือนลุงแบบนี้แหละ
และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับที่ผมอยากฝากให้กับผู้ชมทางบ้านนะครับการกู้นอกระบบเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับเพราะนอกจากดอกเบี้ยที่สูงแล้วอาจจะโดนทำลายร่างกายด้วยถ้าอยากจะกู้จริงๆควรกู้ให้ถูกต้องอันนี้ผมฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะครับและที่ขาดไม่ได้ที่ทำให้เราได้มาเจอกับนักสู้ทั่วประเทศต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ซี พี และ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยครับและสำหรับใครที่มีเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวของคนสู้ชีวิตและอยากบอกต่อสามารถเขียนและส่งเรื่องราวเข้ามาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือทาง Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับอย่าลืมนะครับเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับด้วยครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อนะครับสิ่งที่ยากของการเริ่มต้นใหม่ คือหัวใจที่ไม่พร้อมสู้ครับขอเพียงคุณมีอาชีพที่สุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่คุณเขียนมาครับและสำหรับวันนี้ผมเอภัทรบุตรและคุณป้าหนูเวียงกับคุณลุงอุบลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงตรงทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ครับ สวัสดีครับ
ถ้าวันนั้นลุงกับป้าไม่กู้หนี้มา ลุงกับป้าก็ไม่เป็นแบบนี้ วันนี้ถึงจะล้มสักกี่ครั้ง ลุงกับป้าก็จะสู้ จนกว่าหมดลมหายใจ ลุงอุบลจ่าฮั้ว ป้าหนูเวียงอเนกา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
เริ่มมีอาการเริ่มป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับสาเหตุเป็นเนี่ยมันมาจากอะไร
มันมีเม็ดขึ้นที่หลังกับที่หัวหมอบอกว่ามันไปเกาะที่หลังที่หัวทำให้เดินไม่ได้
มันสามารถเป็นได้เลยไม่มีสาเหตุเหรอครับ
ไม่มีค่ะก็
ตอนที่พี่แอมเป็นตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบห้า
เราใช้ชีวิตยังไงครับนอนดึกไหม
ลงกินเหล้าอะไรพวกนี้เมื่อก่อนเนี้ยเขาบอกว่าอาจจะสะสมมาอย่างเงี้ย
ใช้เวลานานไหมครับ เราต้องอยู่กับสภาพร่างกายกับโรคของเราที่เป็นแบบเนี้ย
ก็ไม่นานเท่าไหร่ เดือนกว่าๆสองเดือน พอเราคิดได้แล้วลุกขึ้นนั่งแปรงฟองแปรงฟันอาบน้ำเอง หนูก็คิดว่าไม่อยากให้แฟนเหนื่อย เพราะเขาทำงานคนเดียว
อืม
เราจะเป็นอย่างนี้อีกเราก็เลยลุกขึ้นสู้ให้เขาไม่ต้องมาวุ่นวายกับตัวเรามาก
ครับ ผมไม่เคยเห็นเหรียญโปรยทานมีลักษณะแบบนี้ ครั้งแรกเลยของการเริ่มต้นทำใช้เวลาทำไอ้ลูกเนี้ยครับพี่ยำครับกี่วัน
สามวัน
ทำส้มเนี่ยครับสามวันนะครับ ปกติทำท่าไหนครับ
ทำท่านอนเพราะว่าแผลเป็นแผลกดทับ นั่งทำก็นั่งได้ค่ะ แผลมันจะขึ้น
พี่เป็นแผลกดทับบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
นี่มันรักษาตัวนานไหมครับ
ปีกว่าแผลหนึ่งอะ
อุ้ย